ทุกความคิดเห็นและความเป็นไป ติดตามได้ในรายการ เก็บข่าวมาคุย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทางสวทแพร่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
เมืองแพร่สวรรค์ของล้านนาไทย ชื่อเวียงโกไซ แต่ครั้งโบราณการก่อน สวยเอ่ยงามแท้เมืองแพร่นคร สมดังเป็นเมืองอมรถิ่นสถานตำนานพระลอ เย็นช่ำด้วยสายน้ำยมไหลมา จากแนวเนินผาพืชพันธุ์ธัญญาชูช่อ แสนเพลินสานซึ้งเพลงสิ่งเสียงสอ เอื้องดอยเจ้างามละออแขว่งช่อใบไว้เอ็นเล่นลม โกไสราตรีมีมนต์ขลัง คืนนั้นเราเคยนั่งชื่นเชยยอดชูคู่ชม หวานล้ำจำนั้นช่างเสกสรรถ้อยคำคารมปานประหนึ่งน้ำผึ้งผสมคราวสายลมแสงเดือนเพื่อนใจ ยามจากไปแล้วมีแคล้วคำหนึ่งด้วยความคิดถึงซาบซึ้งมิมีลืมได้ เหมือนดังต้องมนต์เข้าดลหรือไทย ฝังจำติดตรึงหัวใจ เวียงโกไซฉันไม่เคยลืม
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเก็บข่าวมาคุย ก็ดำเนินรายการโดยผมนพดลทองประไพ พบปะกันในช่วงเจ้าของวันพุธนะครับวันนี้วันนี้วันพุธวันที่แปด เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำ เดือน หกใต้เดือนแปดเหนือนะครับ เดือนนี้เดือนแปดแล้ว <laughs> ถ้าว่าตาม เรื่องหามยามดี เนาะเรื่องของการยึดถือนะครับประเพณี นะอย่างต่างๆเนี่ยนะครับบอกว่าเดือนแปดนี่เป็นเดือนที่ดีอยู่นะครับ นะบางพองบางคนก็อาจจะมีการ จัดงานบวชนะบวชลูกบวชหลานนะขึ้นบ้านใหม่พ่อง นะครับอย่างนี้ก็คงจะต้อง มีแห่หลายอย่างหลายอันนะครับเนาะที่จะมีกันขึ้น นะก็เป็นสิริมงคลกับนะหลายๆท่านนะครับ นะ เอาเรื่องราวข่าวสารนะครับจากตารายการนะติดตามรับฟังกันทางวิทยุคลื่นความถี่ เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับสวทแพร่นะสวทจุดแพร่ นะทาง แฟนเพจก็นะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับเนาะสอเสือวอแหวนทอทหารจุดแพร่นะ นะที่อู้มันมันนี่เพื่อพ่อแม่พี่น้อง นะได้หู้ได้ยินแล้วก็นะเข้ามานะพบปะกันนะครับนะทางแฟนเพจนะของสวทแพร่นะครับการติดตามข้อมูลข่าวสาร ในวันนี้นะครับประเด็นที่จะนำเรียนกันนะก็มีข่าวนะครับการ ดำเนินโครงการแสง น้ำใจไทยทั้งชาตินะแล้วก็ในเรื่องของการประกวดตราสัญลักษณ์ นะครับนะแล้วก็เลือกแม่ดีเด่น นะความปลอดภัยจากพายุนะครับนะแล้วก็ การดำเนินกิจกรรมนะเป่าบ่อบาดาลนะครับเพื่อ ที่จะ รับมือกับในเรื่องของภัยแล้ง แล้วก็ในส่วนของมติครม.นะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการลดค่าไฟฟ้า นะอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะอันนี้จะเป็นจะได้นะครับในเรื่องของมติครม.เมื่อตะวานี่มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับนะที่จะได้ให้ติดตามกันเอาไปกันที่นะเรื่องของ ข่าวกันก่อนก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนะ บอกว่า แสง น้ำใจไทยทั้งชาตินะครับเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต นะอันนี้ข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่นะครับ เมื่อตะวานี้เจ็ดพฤษภาคมนะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งที่ห้องประชุมเวียงโกไสจันสอง ศาลากลางจังหวัดแพร่ นายธรรมนูญ ศรีวัฒนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจังหวัดแพร่ร่วมกับคณะกรรมการภาคเอกชนอาสาสมัครและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชคณะแพทยศาสตร์ นะศิริราชพยาบาลนะครับมหาวิทยาลัยมหิดล นะได้จัดโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบสิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เป็น การจัดครั้งที่สิบนะนะครับในหัวข้อคนไทยสมองดีนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นดังแสงนำใจแล้วก็เป็นแบบอย่างของคนไทยในการรักษาสุขภาพ แล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบสิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เพื่อให้ความรู้เรื่องโรค โรคหลอดเลือดในสมองแก่ประชาชน ตลอดจนส่งเสริมกิจกรรมป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง นะด้วยการออกกำลังกายอย่างง่ายเดินวิ่งปั่นจักรยาน นะนะครับเนาะปั่นรถถีบ นะเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีนะห่างไกลโรคกัน ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ได้กำหนดจัดกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่สอง นะครับนะวันเสาร์วันที่สองนะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะประกอบด้วยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมจัดแสดงนิทรรศการ ความรู้เรื่องหลอดเลือดสมอง นะครับกิจกรรม New Gen คนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกนะแล้วก็กิจกรรมเดินวิ่งป้องกันอัมพาตในวันเสาร์วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่สนามกีฬาอบจ.แปร่ โดยรับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทางห้ากิโลเมตร จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า คน นะแบ่งการลงทะเบียนเป็นสองช่วงนะครับก็คือ แฟน แฟนพันธุ์แท้นะ ลงผู้ที่ลงทะเบียนนะครับนะเปิ้นบอกว่ามีเบอร์อยู่นะครับ ดับเบิลยู อาร์ บี เก้า นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู อาร์ บี สิบ นะถึงสองครั้งนะครับจำนวนสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าคน ลงทะเบียนผ่านระบบไทยรัน นะระหว่างวันที่หนึ่ง ถึงยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอ้นะครับเนาะวันนี้วันดีนะที่แปดแล้วเนาะ นะครับนอนยังตันกันอยู่นะครับ นะแฟนพันธุ์แท้นะที่จะลงทะเบียนกันนะครับนะลงทะเบียนกันระหว่างวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ แบ่งการลงทะเบียน แห่งช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่สองนี่คือบุคคลทั่วไปนะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก คน ลงทะเบียนระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่าจนกว่า เสื้อของโครงการจะหมดตามโควตานะจัดสรรของจังหวัดแพร่นะครับ ก็ทั้งนี้นะเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการ ตามวันแล้วก็เวลาดังกล่าวกันด้วยนะครับ อันนี้จะติดต่อกันไปทางไหนนะครับเนาะก็คงจะต้องไปทาง จังหวัดก็แล้วกันนะครับเนาะ นะเบอร์โทรผมก็นะบ่ได้มีตั้งนี้ นะครับเอาก็นะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเนาะก็นะสามารถที่จะนะเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็สมัครกันได้นะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบนะครับเฉลิมพระเกียรตินะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเชิญชวนเจ้าแปรนะร่วมกิจกรรมกันในวันเสาร์วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อืมนะครับเนาะก็ นะค่อนข้างที่จะแหมไกลแต่ว่านะการลงทะเบียนเนี่ยใกล้เหลือเกินนะครับเนาะใกล้จะครบละนะดังนั้นก็นะต้องนะดิ้นรนกันสักน้อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ไปกันที่เรื่องของการประกวดตราสัญลักษณ์การแข่งขันสัตว์นำโชคอืมนะครับสัตว์นำโชค ก็ในเรื่องนี้นะครับจังหวัดแพร่เชิญชวนร่วมประกวดตราสัญลักษณ์การแข่งขันสัตว์นำโชคแล้วก็ ชื่อเกมการแข่งขันนะครับในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาคห้าครั้งที่สี่สิบเอ็ด แล้วก็กีฬาอาวุโสแห่งชาตินะรอบคัดเลือกภาคห้าครั้งที่แปด ก็ตามที่จังหวัดแพร่ได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคห้าครั้งที่สี่สิบเอ็ดปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่ปีหน้าพุ่นนะนะครับเราต้องเตรียมตัวกันละ ก็จะมีกันขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็การแข่งขัน กีฬาอาวุโสแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคห้า นะครั้งที่แปดนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย นะระหว่างวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้คือภาคห้านะครับภาคห้านี่นะเดือนพฤศจิกายน นะครับ ก็เพื่อคัดเลือกนะนักกีฬาไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่แปดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะนะครับเนาะสุราษฎร์ธานีนี่ปูนนะ นะครับเนาะก็ปีหกแปดปุ่นนะ นะครับแต่ว่าตราสัญลักษณ์เนี่ยเขาจะเตรียมกันไว้นะครับเป็นการจัดแข่งขัน กีฬาภาคห้านะครับเนาะแต่เขาก็บ่ได้เป็นเจ้าภาพนี่มือเนาะเนาะ นะก็จะได้เป็นเจ้าภาพนะครับดังนั้นจังหวัดแพร่ก็ได้จัดประกวดตราสัญลักษณ์การแข่งขันนะครับเป็นโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์สัตว์นำโชค นะครับมาสคอตนะแล้วก็ จื่อจื่อเกมการแข่งขันด้วยนะครับ นะนอกจากเป็น สัญลักษณ์สัตว์นำโชคแล้วก็จะต้องมีจื่อเกมการแข่งขันในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคห้าครั้งที่สี่สิบเอ็ดและก็กีฬาอาวุโสแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคห้าครั้งที่แปด ในการนี้นะครับนะก็ประชาสัมพันธ์นะ ในเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวเนี่ย นะจังหวัดแพร่นะครับก็ประชาสัมพันธ์การจัดการประกวดตราสัญลักษณ์ การแข่งขันแล้วก็สัญลักษณ์สัตว์นำโชคนะครับโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่นะครับโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดนะครับศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด อืมลองนะครับเนาะลองติดตามกัน ก็ไปกันที่เรื่องของข่าวนะครับตะกี้ในการประกวดเนาะไปเลือกแม่ดีเด่น <laughs> นะครับเนาะแต่ละข่าวนี่ก็มากันอยู่ตลอด เอาเรื่องของแม่ดีเด่นนี่นะครับก็คือว่าทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดจัดงานวันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเทิดทูนและก็เผยแพร่พระเกียรติคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับผู้ทรงเป็นแม่แห่งชาตินะเพื่อเผยแพร่พระคุณและก็บทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัวสังคมและก็ประเทศชาตินะเป็นการยกย่องแม่ดีเด่นและก็ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่โดยมีกิจกรรมที่สำคัญนะครับประการหนึ่งในการจัดงานวันแม่แห่งชาติก็คือการคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติตึงในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคเพื่อยกย่องแล้วก็เผยแพร่เกียรติคุณผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติให้ปรากฏแก่สาธารณชนโดยให้จังหวัดแพร่เนี่ยนะครับมีการพิจารณาคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วก็คุณสมบัติที่กำหนดนะจังหวัดละหนึ่งคนนะแล้วก็เสนอเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติประเภทใดก็ได้จังหวัดแพร่นะครับนะก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะการคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเพื่อฮู้ได้ฮู้กันโดยสามารถเสนอแบบกรอกประวัติแล้วก็ผลงานนะครับต้องมีการกรอกประวัติแล้วก็ผลงานไปยังสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแพร่ศาลากลางจังหวัดแพร่จันหนึ่งนะครับภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เหลือเวลาเจ็ดวันนะครับเนาะก็คงจะเรียบเรียงกันได้นะประวัติแล้วก็ผลงานโดยมอบหมายให้นางสาวรวินันท์สุวรรณรินทร์นะครับตำแหน่งนักพัฒนาสังคมนะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่จะประสานกันไปก็คือ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง นะครับ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ต่อ หนึ่ง สาม หรือว่าเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า หก สาม ห้า เจ็ด นะครับเป็นผู้ประสานงานนะครับมือถือนี้อาจจะติดต่อฝังนี่อาจจะบ่ตันนะครับก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง นะครับ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง หลักฐานประกอบการเสนอผลงานนะครับก็มีฮือเสนอแบบ เสนอประวัติและก็ผลงานนะต้นฉบับนะครับการด้วยการพิมพ์ต่ออันนะครับพร้อมสำเนา นะรวมจำนวนสองเล่มทั้งนี้นะครับขอให้บันทึกข้อมูลและก็ภาพกิจกรรมในรูปแบบไฟล์ Microsoft Word นะต่ออันนะครับลงใน ซี ดี นะหรือว่าอุปกรณ์แฟลชได้นะครับเนาะ ซี ดี นี่จะหายากละเนาะนะแฟลชได้นี่ถ้าจะง่ายหน่อย แบบกรอกประวัติย่อนะครับหนึ่งหน้าจำนวนหนึ่งฉบับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านรับรองสำเนาให้ถูกต้อง นะจำนวนหนึ่งฉบับแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนรับรองสำเนาให้ถูกต้องนะจำนวนหนึ่งฉบับ แล้วก็สำเนาทะเบียนสมรสนะจำนวนหนึ่งฉบับเนาะนะครับเนาะต้องมีทะเบียนสมรสด้วยนะนะอันเป็นแม่ไม่ได้ <laughs> นะครับเนาะ ก็รูปถ่ายหน้าตรงนะครับเนาะถ่ายบ่เกินหกเดือนนะขนาดสามนิ้วจำนวนสองรูปนะสำหรับหลักเกณฑ์การคัดเลือกแล้วก็แบบกรอกประวัติเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ตาม คิว อาร์ Code นะครับเนาะตะกี้นี้ผมมาขึ้นไปยัง นะ นะครับเนาะมี คิว อาร์ Code อยู่ นะครับเนาะอันนี้ก็นะสามารถที่จะ พอแล้วก็ดาวน์โหลดกันไปนะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมคัดเลือกนะแม่ดีเด่นนะครับ ไปกันที่ เอ่อเรื่องของ อย่างเดี๋ยวขออนุญาตพอกำ <laughs> นะครับเนาะแม่ดีเด่นแล้วล่ะนะไปกันที่เรื่องของพายุนะครับ เนาะถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคุณผู้ฟัง นะประสบนะครับเนาะเหตุ นะหรือว่าเผชิญเหตุนะครับกับพายุนะฝนฟ้าคะนอง นะฟ้าผ่าพองนี่นะ นะครับเนาะมาเห็บตกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยนะครับอยากจะได้เนาะจะให้มันปลอดภัยนะครับหลายท่านหลายคนก็มีประสบการณ์นะครับมีอุบัติเหตุกันเกิดขึ้นมาแล้ว นะครับในเรื่องเมื่อต้องเผชิญกับพายุฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็ฟ้าผ่าเนี่ยนะเปิ้นบอกว่าบ่อยู่ใกล้กับเก๊าไม้ใหญ่นะครับเนาะเวลาเป็นฟ้าเป็นฝนมานะครับเนาะบ่อยู่กับเก๊าไม้ใหญ่นะหรือว่าเสาไฟฟ้านะป้ายโฆษณาสูง นะเพราะว่าเสี่ยงต่อการหักโค่น นะครับเสี่ยงต่อการหักโค่นอย่างเก๊าไม้ใหญ่เนี่ยนะครับเนาะฟ้ามันก็มีโอกาสที่จะผ่ากันอยู่นะครับเนาะเพราะว่ามันสูงเป็นสื่อที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับเนาะบ่อยู่บริเวณดาดฟ้าหรือว่าระเบียงด้านนอกอาคารนะครับจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า นะ อันนี้คือวิธีการป้องกันนะครับบ่ออกไปตั้งนอกเมื่อฝนตก นะหลบอยู่ในอาคารบ้านเฮือนนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันการถูกฟ้าผ่า นะบ้านเฮือนนี่ก็นะครับเนาะจะต้องพอนะครับลมแห้งๆมานี่ก็ลบดีมันค่อนข้างจะแข็งแรงกันสักน้อยหนึ่งนะครับเนาะบางครั้งบางทีเนี่ยลมมันเอาหลังคาไปเนี่ยนะครับลบหลีกกันบ่ตัน นะบางพองบางคนนี่นะครับเนาะสังกะสีบินมาเนี่ยนะตัดคอกันไปเลยนะก็มีนะ นะครับเนาะอันนี้เคยมี นะแต่นะครับโอกาสที่มันจะเกิดที่มันมีน้อยเหลือเกินนะ นะครับอันนี้ก็ดวงไผ่ดวงมันเนาะนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องฮู้ในเรื่องของการป้องกัน เอ่อบ่สวมใส่เครื่องประดับที่เป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับอย่างเช่นเป็นเงินเป็นทองเป็นหนัก นะเพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า นะครับ นะเป็นเงินเป็นทองอย่างในมือถือนี่ก็มีนะครับเปิ้นก็บอกว่าบ่ใช้โทรศัพท์มือถือในพื้นที่กลางแจ้งเพราะว่าผู้ใช้งานอาจได้รับอันตรายจากฟ้าผ่า นะบ่ว่าจะเป็นกลางแจ้งหรือว่าในบ้านนะครับเนาะมือถือเนี่ยถ้าฟ้าฝนมันตกมันกระลึ่งกระลึ่งมานี่นะนะครับ เนาะบางพองบางคน ก็อาจจะมีการปิด ไวไฟปิดเน็ต นะครับแล้วก็ นะบางพองบางคนก็บอกว่าเห็นฟ้าหันฝนแล้วก็นะครับเนาะจะถ่ายรูปนะจะถ่ายคลิปนะอันนี้ก็รีบๆถ่ายแล้วก็ปิดฮะ <laughs> นะครับเนาะเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยของ พ่อแม่พี่น้องประชาชนกันนะครับ เนาะในเรื่องของการรักการปฏิบัติเนี่ยบางพ่องก็อยู่คนเดียวบางพ่องก็อยู่เป็นหมู่เป็นจุ้ม นะครับเนาะในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยนะครับถ้าเขาฮู้เขาก็ก่อยบอกกันไปนะครับเนาะถ้าบอกบ่เชื่อบ่ฟังก็แหมอย่างหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะตัวไผ่ตัวมัน <laughs> นะบางพ่องบางคนเนี่ยอยู่กันเป็นหมู่นะครับเนาะโอ้ยนะใส่สร้อยทองคำนะตอนนิ้วก้อยนี่นะโอ้มันกันน่าดีผ่าน <laughs> เอาไปกันที่ การดำเนินกิจกรรมนะครับเนาะก็ ฮับมือกับในส่วนของภัยแล้งนะครับ เนาะภัยแล้ง ในเรื่องของจังหวัดแพร่นะครับเพิ่นได้อนุมัติงบประมาณในเชิงป้องกันแล้วก็ยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินดำเนินการเป่าล่างบ่อบาดาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำของประชาชน นางสาวรำภูจันตปตุ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่นะครับ ก็บอกว่านายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เนี่ยได้อนุมัติงบประมาณเงินทดลองราชการ ในเชิงป้องกันและก็ยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ ดำเนินการจ้างเหมาเป่าล่างบ่อบาดาลตามหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่จังหวัดรวมแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บ่อ เพื่อเป็นการป้องกันและก็ลด นะผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชน ซึ่งการเป่าล่างบ่อบาดาลจะช่วยขจัดตะกอนดินทรายหรือว่าสนิมเหล็ก นะที่อยู่ภายในบ่อออกไป เนี่ยคือบ่อบาดาลเนี่ยสะอาดแล้วก็ช่วยให้น้ำใต้ดินไหลเข้าบ่อบาดาลได้ดีขึ้นนะครับ โดยขณะนี้นะครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ได้จัด เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ นะร่วมกับเจ้าหน้าที่อำเภอนะเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ผู้นำชุมชนในการตรวจสอบและก็ติดตามการเป่าล่างบ่อบาดาลที่กำลังดำเนินการอยู่ในพื้นที่อำเภอเด่นใจวังจิ้นแล้วก็หนองมองไข่นะครับเนี่ยคือประชาชนมีน้ำสะอาดแล้วก็มี คุณภาพสำหรับนำไปอุปโภคบริโภคแล้วก็ลดผลกระทบจากสถานการณ์การขาดแคลนน้ำนะนะครับ อันนี้นะถ้าอู้ถึงน้ำบ่อมาเก่าตะกอนนี่นะนะเปิดจะใจบ่อโยกเนาะ นะครับบ่อเนี่ยเปิ้นตอกกันไว้เนี่ยนะเป็นบ่อโยกแต่มาเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องบ่ค่อยโยกกันนะครับแต่เป็นบ่อ บ่อสาธารณะนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยมันไปอยู่ ในหัวในฮาวใน ตีของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับ เนาะก็เปิ้นเลือกจุดเนาะสมัยแต่ก่อนเนี่ยต้องมีคนดูแลนะครับต้องมีคนใจคนดูแล นะดังนั้นนะครับเนาะถ้ามีอยู่จุดไหนเนี่ยนะถ้าสามารถที่จะเป่าก็ได้ก็ลองลองร้องขอไปนะครับเนาะแล้วก็เปิ้นจะได้ ช่วยนะไปเป่า นะครับเนาะเป่าแล้วก็สามารถที่จะโยกน้ำขึ้นมาใจได้นะครับแต่ก่อนนี้โยกนะ นะครับเนาะนอกจากสาวน้ำบอแล้วน้ำบอมัน น้ำบอเอ่อบอคุดเนี่ยนะครับเนาะมันมันแห้งไป นะแต่บ่อโยกเนี่ยมันลึกน้อยนะครับเนาะใจวิธีโยกก็สามารถใจน้ำกันได้นะแต่มาเดี๋ยวนี้เปิ้นก็อยากจะรักษาไว้นะครับเนาะเพื่อป้องกันนะในเรื่องของภัยแล้งกันนะครับ ครับก็ช่วงนี้นะพักกันสักกำหนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมาอู้เอ่ยกันใน ช่วงที่สองของรายการครับ
ขอเชิญเที่ยวงานไหว้พระพุทธโกสัยสิริชัยมหาศากยมุนี พระคู่บ้านคู่เมืองแพร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ชมขบวนแห่เครื่องสักการะการแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาของชาวแพร่ ชมคัมภีร์ล้านนา ทำด้วยผ้าปักดิ้นทองและวัตถุโบราณอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ในพิพิธภัณฑ์พระวิหารมิ่งเมือง ลอดซุ้มประตูอธิษฐาน ขอพรสมดังปรารถนา วางสวยดอกไหว้รอยพระพุทธบาทสี่รอย พระธาตุมิ่งเมือง พระสิงห์หนึ่งเวียงโกสัย พระพุทธสิหิงค์จำลอง พระพุทธมิ่ง